เขาแนะนำให้ ให้น้องสุดาเอ่อทิติรัตน์นี่นะคุณแม่ เราไม่ให้กำลังใจกัน อันนี้ก็ คงจะไปกันยากต่างคนต่างให้กำลังใจกัน ใช่
เยอะ
ที่ที่ลบไปนี่ก็ส่วนมากตั้งแต่นู้นตั้งแต่เรายังไม่ได้สร้างรายได้เนาะที่ไปลบวันนี้นะ
ต้อง อันนั้นเราคือเราไม่รู้ปัญหาเราโอ้บอกเขาด้วยเวลานะวันนี้ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงสิบหรอกห้าก็พอละ
ก็
เป็นกำลังใจให้กัน นะคะ มีเพื่อนร่วมทางมีเพื่อนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะแต่ละคนคำพูดไม่เหมือนกัน แล้วก็เราจะพูดนอกประเด็นไม่ได้เลยนะ คน
ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยคุยกันไม่ได้ของเพื่อนลูกชายของเพื่อนคุณพ่อ
ไม่ได้ค่ะ
เป็น
อย่างปรินี้ก็ไม่มีที่ไลฟ์แน่นอนก็มาเกาะปั๊มป้า
เดือนเดือนที่สองอะนะ
จริงเหรอ ไม่ถึงเลยเหรอ
ไม่ถึงเลยได้ไม่ถึงเหรียญ
อืม
ดีดีแต่เดือนก่อนนั้นยัง
แล้วและอย่าแอบแคปนะอย่าแอบแคป
เป็นบุคคลที่มีความหมา ย
เสียงสะท้อน
เสียงสะท้อน
ที่
อยู่
แผ่นหนึ่ง
ไม่อยู่บีเข้าใจเข้าใจอยู่ว่าอยู่บีหนึ่งร้อยคนแรกที่โค้ชเปิดบ้านรับอ่ะหนึ่งร้อยคนแรก
แต่เชิญ เคยรับแล้วเคยรับแล้วหลุด
ไปแล้วไปแล้ว
กา เพื่อนก็จะถามว่าเพื่อนเมื่อเมื่อออกจากการเห็นเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณเมื่อกี้ก็ไปดูมาอยู่
เหรอ
กินข้าวอ่ะ
ก็เห็น
มีหนึ่งพวงกับอีกหนึ่งผู้สนับสนุน แล้วก็แล้ว
เอาเอาแต่ เอาแต่ของเราก็พอแล้วล่ะไม่มีใครทำได้ดอกอืมคุณแม่ไม่ได้พอเหรียญเลย
น่าจะมี
ว่า คุณหัวหน้าบอกคุณแม่คุณแม่เล่าให้หัวหน้าหัวหน้าคุณแม่เนี่ยฟังหัวหน้า เอฟ หนึ่งนะ ฟังก็ว่า <laughs> ขอบคุณ
สองรวมเป็นสองอ่ะสองแต้มก็โออยู่นะแต่ขนาดทำความสะอาดหลังบ้านยังโอเคอยู่นะเดี๋ยวมา
วันนี้ เอ่อ ที่พูดอยู่นั้นไม่ได้ไหลของจริง
มาส่งกำลังใจจ้าสวัสดีมาส่งกำลังใจจ้ามามาสองคนเลย
สวัสดี ค่ะขอบคุณค่ะสาวพันปีกำลังรับชมสุพรรณี อ่าแปมจำนัก
จะนะแม่นง
โอ้
อ่า
จ้า
ดีใจจัง
แม่ นี่ก็พูดแทนรู้สึกความรู้สึกมันเดียวกันไงว่าเออมันใช่นะมันมี
ใช่ใช่
มันมีพลังขึ้น
ใช่
อ่าคุณแม่สริตบอกว่าเราจะโตไปด้วยกัน ใช่ค่ะ เราจะโตไปด้วยคน สละเวลาเนาะเรียกว่าสละเวลา มาช่วยมาดูแลมาตรวจให้นะคะ
สวัสดีป้าเสงี่ยมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีป้าเสงี่ยมสวัสดีค่ะคุณพิไลพรอะไรมากมายนะ
แล้ว
มีเรื่องหมายความว่า เออ เราจะเราไปช่วยเพื่อน เราเข้าไปช่วยเพื่อน เราจะเข้าไปช่วย
อืม
คุณแม่สำลีส่งหัวใจให้ขอบคุณค่ะ ลงไปก่อนเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ ลงไปก่อนแล้วอ่ะคุณกมลทิพย์ยังไม่ไป คุณกมลทิพย์คุณกมลด้วยแล้วก็มีอ่าคุณ พรชนก แล้วก็มีคุณกมลทิพย์อ่าจะจะอยู่ในระหว่าง สามสี่คนนี้แหละแก้ว
ส่งไปตั้งแต่วันนั้นแหละ
ก่อน
ตั้งแต่ตอนเมื่อวัน
ตั้งแต่วันนั้นเหรอ
ใช่สองวันละตั้งแต่วันที่เป็นมีปัญหานั่นแหละแต่ว่า เออคุณแม่สำลียังไม่ได้ add ไลน์พี่นันเลยอ่ะไม่มีบอกยายไฝแล้วแต่ว่า
อัน เมื่อเช้านี้พูดแล้วพูดให้แล้วไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กัน ชาว creator ด้วยกันก็
เราเล่นอยู่ไงมันก็จะมีรอยเก่าๆที่เรา เทไว้เราต้องไปเอา
ดีนะไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่
ฝนมันตก
ใช่ฝนตก
ฝนมันตกมันมีลมมีสายไฟพัดผ่านกัน เสีย
วันนี้อย่างนะเรื่องดีๆทั้งนั้นแหละ
จ้ะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังนะสัญญาณที่ดีคืออะไร
เออ
มี
สี่ทุ่มหนึ่งไงเออน่าจะทุ่มหนึ่งพูดผิดเปล่า
โอ้ย กว่าจะพูดลงตัวกันได้
น่าจะทุ่มหนึ่งนั่นแหละป้า เออคุณแม่สำลียังไม่ได้ add ไลน์พี่นันเลยอ่ะไม่มีบอกยายไฝแล้วแต่ว่า
อัน เมื่อเช้านี้พูดแล้วพูดให้แล้วอ๋อถ้าเขาจะเข้าจริงๆก็ไม่เป็นไรพี่เสงี่ยมก็ พูดคุยกับเขาก็แล้วกันว่าเขาจะอยากเข้าจริงไหมแล้วถามดีๆถามดีๆเราโปรไฟล์โอ้
สัมผัสละ
นี่นี่นี่เห็นไหม ของแม่ชมพรชนกก็ยังมาสามสี่คลิปแล้วเนาะไอ้ไอ้ไหม
ลงไปหักประมาณกี่คลิป
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่แม่แม่ไม่เข้าใจไหมว่าไลฟ์สดน่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว สวัสดีป้าเสงี่ยมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีป้าเสงี่ยมสวัสดีค่ะคุณพี่ไรพร
แล้ว
บอกแล้วเราก็กดออกตามปกติแล้วทีนี้เขาจะขึ้นมาบอกเราว่าให้ดำเนินการต่อ
ให้คุณสร้างคลิป stream เพื่อสร้างรายได้นะวันนี้ก็ลงได้วันละสองคลิปสองคลิป จริงๆแล้วลบไปเยอะ
พี่เสงี่ยมจ้า สวัสดีจ้า แม่ตาไวจังเลยค่ะก็มีตลอดใช่ไหมเรียวอ่ะ
มี มีตลอด
ขึ้น
แต่บางทีอ่ะที่
ขึ้นตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่คลิปเรียวอ่ะบางทีเนี่ยเราดูดูรอบเดียวมันอย่าลืม อย่าลืมบอกแล้วกัน โอ
เออฝากแม่นงด้วยเผื่อลืมแม่นงเป็นผู้ใกล้ชิดหัวหน้า
เค
โอ้
เอฟ หนึ่งเหมือนกันโอ้ยนะนะ
พี่กลาง พี่
แล้วก็
ไลพร
นั่นแหละพี่ไร
พี่ไลพรทักทายอ๋อขอบคุณนะคะก็ขึ้นมาก็สิบห้าแล้วอ่ะสิบห้าแล้วมาเนี่ยขึ้นเนี่ย
พี่ พี่ไรพรขอบ
<laughs> ลูกบอกว่าไปส่งแม่ด้วยเถอะไปที่แรกว่าจะไล่ที่บ้านลูกนั่นแหละ อ่าน้องทิติรัตน์จ๋าคุณคุณคุณแม่เล่าให้อ่าหัวหน้าคุณแม่ฟังแล้วนะว่า ของเพื่อนลูกชายของเพื่อนคุณพ่อ เป็น
อย่างปรินี้ก็ไม่มีที่ไลฟ์แน่นอนก็มาเกาะปั๊มป้า
<laughs>
อ่านวันนี้วันนี้เข้าบ้านเพื่อนเพิ่งได้สามบ้านเองนะ
โอ้ยไม่ต้องซีเรียสหรอก
แม่นงจะพูด บ้านวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคน ทุกคนร่วมมือสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวนะคะ มีน้องคนหนึ่งเขาเขาก็ไปฟังโค้ชอยู่เหมือนกันทุกวัน แต่ว่าเขาก็อยากเข้าอยู่ แต่คนที่แนะนำเขานั่นเขาก็ยังไม่ให้เปิด
อ๋อ
ครัวบิวตี้กับ กับอะไรเนาะเขียนชื่อไว้อยู่ นั่นแหละก็ทำ ขอบคุณไป
ปกติทุ่มหนึ่งอ่ะแต่วันนี้ทำไมเขาพูดหกโมงไม่แน่ใจนะ อ่ะจริงนะ
หกหกหก
เพราะ เข้าไลฟ์สดกับแม่เสงี่ยมอ่ะสองวันลบอ่ะนั่นคือคลิปเดียวกันที่ป้าลิศแชร์มา
ฮะ
คลิปเดียวกันที่แชร์มาที่เราไลฟ์สดด้วยกันอ่ะมันมีมาที่นี่ด้วย
อย่างนะเรื่องดีๆทั้งนั้นแหละ
จ้ะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังนะสัญญาณที่ดีคืออะไร
เออ
มี
จะเพิ่มไปอีกก็โอ้ก็ไปเห็นจุด อะไรเยอะแยะเลยนะคะ เพราะสมัยที่
ถ้าทำไม่ได้ก็คงไม่
ไม่ก็ไอ้ไม่ไม่
ได้
ปกติเรามันก็ต้องถึงร้อยอยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเพิ่มไปถึงเป็นสองร้อยนั่นจะได้เป็นเอ็กต้า อ่าที่
เขานับ
อยู่ในรุ่นหนึ่งร้อยไหมหนึ่งร้อยคนแรกไหม
ฮะ
อันนี้อยู่บี
กดหรือยัง
อย่าง เชิญเลยดีกว่า
พร้อม ไหมเพราะว่าเราจะได้ไปเข้าห้องประชุมเชิญขึ้นมาพี่กา
ให้นะนะ
พี่
แล้วก็
ไลพร
นั่นแหละพี่ไร
พี่ไลพรทักทายอ๋อขอบคุณนะคะ
พี่ พี่ไรพรขบว่าที่จะแบบว่าให้ อยากกินไข่ดาวมั่งอะไรประมาณนี้ไข่ต้มก็คงจะไม่อร่อยเท่าไหร่
คอมเมนต์อ่ะ
ว้าวสุดยอด
ของเราน่ะสามคนสี่คน
เพราะว่าน้องเขาก็มีเทคนิคใน
คอมเมนต์อ่ะ
ว้าวสุดยอด
ของเราน่ะสามคนสี่คน
เพราะว่าน้องเขาก็มีเทคนิคใน
แล้วนะคะ อ่าคุณแม่สำริดคุณแม่สำริดบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สำริด เราก็คิดว่าอ๋อสวอย่างเรานี่ก็คงจะพอทำได้นะคะพอทำได้ มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะ อะไรก็จะสำเร็จได้นะคะ เราก็จะโตไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าอันใดเอาแต่
แล้ว
เอาแต่ของเราก็พอแล้วล่ะไม่มีใครทำได้ดอกอืมคุณแม่ไม่ได้พอเหรียญเลย
น่าจะมี ปกติทุ่มหนึ่งอ่ะแต่วันนี้ทำไมเขาพูดหกโมงไม่แน่ใจนะ อ่ะจริงนะ
หกหกหก
เพราะ
อ่า ทีมหัวหน้าเนาะเข้ามาช่วยดูแล ว่ามีอะไร ใคร
น้องน้องอรุณบอกพี่นันนี่กำลังไลฟ์สด
อนงมาแล้วมาแล้วสวัสดี
น้องอนง
อ่านตามแม่สำลิด
น้องแหม่มน่ารักเป็นคนน่ารักมากรักเหมือนเดิมเด้อ แต่ว่าไลน์เข้าไม่ได้แล้วไลน์ไหนก็
เขายังเข้าไม่ได้ก็บอกว่าให้พี่เสงี่ยมเอาโปรไฟล์เข้ามาเลย ถ้าเขาจะทำนะ แต่น้องสุพรรณีไปยังน้องสุพรรณีจ๋า ได้สองสามอันอยู่
โอ้ยเก่งเก่งเก่งแต่แม่เสงี่ยมก็พูดยังพูดได้นะพูดเก่งแล้ว
ก็จะ ก็
แล้วแล้ว
คุณแม่สำลิดส่งหัวใจให้ขอบคุณค่ะ ลงไปก่อนเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ ลงไปก่อนแล้วอ่ะคุณกมลทิพย์ยังไม่ไป คุณกมลทิพย์คุณกมลสวัสดีคุณกมลทิพย์
สวัสดีทั้งสามท่านกดหนึ่งมาเลย
สวัสดีคุณกมลทิพย์จ้า คนหนึ่งมาเลยค่ะ
ก็